สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพี่น้องมื้อนี้พามากินยำหมูยอค่ะเฮ็ดเองกับมือเลยจ้ะพี่น้องจ้าอร่อยอร่อย รสชาติอร่อยแซ่บๆเผ็ดๆกินเลยจ้ะพี่น้องจ้าผักกับบ่มีหยังหลายเนาะอ่าชะอมของมักแบบเดิมแบบเก่าอ่าน้ำเต้าลวกแล้วก็มะระ มาพี่น้องกินเลย ตอนใหญ่มั่งตอนน้อยมั่ง หั่นไปตามอารมณ์คนหั่น อร่อยอร่อยพี่น้องแซ่บแซ่บเฮ็ดเอง อืม ราดน้ำยำก่อนจ้ะ สดจากข้าวมัน อร่อย เฮ็ดเองเฮ็ดเองพี่น้องจ๋าโอ้ย ว่าสิเอาคำใหญ่ๆ หลุดมือ อืม ยำมักพี่น้อง น่ามักขาดอีกอย่างจ้ะพี่น้องจ๋า กระเทียมกระเทียมกับหัวหอม หัวหอมแดง
นี่ก็เรียกว่าคนหน้าเออ สับปะรด แป๊บนึงแล้วเราบอก แป๊บนึงที่เรียกว่าลายมันบู
อืม ผักค่ะ ผักค่ะเจ้า
และหน้าคุณ
อืม เป็นปากดีขนาด
ดูสิหน้าคนสับปะรด ทำไปมองไป
อืม
ทำไปมองไป
ไม่ว่าหลาย แซ่บดีจ้ะพี่น้องจ้า ไปทั้งกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงมากินซุ่มกันเด้อจ้ะพี่น้อง เช้าเที่ยงแลง ทีเดียว อืมหิวน้ำแล้วพี่น้อง <coughs> หิวน้ำกลางคันในบัดนี้ แล้วคนมักกิน ข้าวกับน้ำพี่น้องจ้า กินไปสองสามคำหิวน้ำละแล้วขั้นขั้นบ่ได้กินน้ำกินบ่แซ่บด้วยบัดนี้ มันต้องเอาน้ำรอง โอ้ยคอแห้งพี่น้องจ้า อืม อร่อยมาก ป๊าดเผ็ดแสบซ่วงจ้ะพี่น้อง อืม มันใส่นอนในเฮือนคนกับเขา อืม
อะไรไม่ว่าด้วย
อืม กัดเกือบบ่ขาด อร่อยจ้ะพี่น้อง อืม เผ็ดสะใจ พริกกระสอบใหญ่ๆตำเข้าไป ก็พี่น้องจ๋าว่านั่น หิวน้ำ
น้ำมันที่รับซ่อนอยู่ หนูลบไปแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้ะพี่น้องจ้าหิวน้ำไปกินน้ำก่อน บ่มีน้ำรองมันกินต่อบ่ไหวจ้ะพี่น้องจ้า ไปส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ เอากดกับอะไรพี่น้อง